สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เช้านี้ก็มีสาระเกี่ยวกับการเทรด มาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ ตามสไตล์เซียว แล้วก็ตามมุมมองและความชอบของผมนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนี้นะ จะได้ ไม่อันนี้กันนะฮะ วันนี้ก็ จะเป็นประเด็นที่ผมไปประทับใจครับ จาก Twitter ครับ คุณฟานทาบนะฮะ คนนี้ก็น่าจะเป็นคนเขียนหนังสือนะครับ ที่เป็น Market Wizard หนึ่งนะ ผมก็ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเนี่ย stand out สักอย่างเป็นเหมือนกับเป็นผู้รู้สักอย่างครับนะฮะ ก็บอกว่า คุณไม่จำเป็น จะต้อง คาดการตลาดเพื่อสร้างรายได้ แต่ การสร้างรายได้ของคุณ ควร มาจาก การออกจากการเทรดของคุณครับ You don't have to predict the market to make money. Instead, making money comes from your exits นะฮะ คือ อย่าคิดว่าคุณทำนายตลาด แล้วจะทำเงินนะ มันไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวตรงที่ว่าคุณ ออกจากตลาดเป็นหรือเปล่านี่นะครับนะฮะ เป็นสิ่งที่เห็นว่าโอ้มันเจ๋งมากเลยนะ ผมฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โห มันเป็นสิ่งที่จริงมากจริงๆนะฮะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คือ exit จำเป็นกว่า predict นะฮะ การออกจากตลาด ไม่ว่าจะเป็นการขายเนาะใช่ไหมการออกจากตลาดคือว่าเป็นการขายนะครับ การขายหุ้น หรือไม่การอยู่เฉยๆเนี่ย มันจำเป็นกว่าการพยายามทำนายตลาดซะอีกนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการ exit หรือการออกจากตลาดนะ การ บังคับตัวเองหรือการบอกตัวเองให้ ออกจากตลาด ไม่ว่าจะการขายและการอยู่เฉยนั้น มันเป็นหน้าที่ของนักเทรดครับ ที่เราต้องทำครับ เราต้อง ตัดสินใจเอง ว่าจะออกตอนไหน มันเป็น สำนึกรับผิดชอบนะครับ ที่เราต้องมีนะครับ นักเทรดที่แท้จริงนะ นักเทรดที่คือ ในตลาดก็มีนักเทรด2ประเภทครับ คือนักเทรดที่เทรดแบบงานอดิเรกนะฮะ มีเยอะนะ มีประมาณสักผมตี ประมาณสัก 80% เลยแล้วกันนะ แล้วก็นักเทรดที่ ทำในแบบที่เป็นมืออาชีพจริงจะอยู่ประมาณสัก 20% นักเทรดที่ เทรดแบบงานอดิเรกนั้น มักจะไม่อยากตัดสินใจครับ ไม่อยากรับผิดชอบครับ ไม่มีแผนนะ เขาก็จะฟังสิ่งที่กูรูครับ เขา predict ครับ หรือเขาทำนายตลาดให้ครับว่า เนี่ยหุ้นนี้นะ มันน่าจะไปถึงนี้ และ คุณจำได้ไหมครับคำว่าราคาเป้าหมายเท่าไหร่ ตัดขาดทุนเท่าไหร่นั่นแหละเรียกว่า predict ครับ เป็นการทำนายตลาดครับ ซึ่งกูรูเพียงแค่หน้าที่เขาคือ ให้ข้อมูลคุณครับ แต่นักเทรดคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่ กูรูให้มานั้นอ่ะมัน เป็นจริงได้หรือไม่หรือว่า ถ้าไม่เป็นจริงแล้วท่านจะทำยังไงต่อครับเพราะว่า ถ้าคุณตัดสินใจทำการเทรดนะไม่ว่าจะเป็นเข้าหรือออก ตามคำแนะนำกูรูโดยเฉพาะว่า ราคาเป้าหมายอ่ะ แล้วคุณเชื่อว่าเนี่ย ผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์หรืออะไรก็ตามที่เขาตั้งตัวขึ้นมาออกสื่อต่างๆนานานะว่า เขาแม่นยำเขารู้ทุกอย่างรู้แจ้งแทงตลอดนะ คุณจะติดหุ้นครับผมมั่นใจนะว่าเพราะว่า คือการเทรดจริงๆนะครับผมชอบคำที่ ปีเตอร์ลินบอกนะว่าในธุรกิจเนี้ย ถ้าคุณสามารถถูก 6 ครั้งใน 10 ครั้งนะ คุณเจ๋งอะ แม้แต่นักลงทุนที่เจ๋งจริงๆนะเขาก็ถูกเพียงแค่ 6 ใน 10 ครั้งเท่านั้น ดังนั้นฮะ นักวิเคราะห์ ส่วนใหญ่ไม่ใช่นักเทรดนะครับ เขา ตั้ง position ตัวเองอีกด้านหนึ่งนะบอกเลยนะคือตำแหน่งของการยืนของคนในวงการเทรดนั้นมีหลายตำแหน่งครับ เหมือนนักวิเคราะห์ก็เหมือนกับ นักพากย์บอลนะครับหรือนักวิเคราะห์เกมฟุตบอลนะครับเขาก็ มองเกมในแบบที่ คนอยู่นอกสนามครับแต่ เราเองนักเทรดเองอ่ะเราเป็นคนที่อยู่ในสนามดังนั้นเนี่ย เราต้อง มี แผนของตัวเองครับ มีกลยุทธ์ของตัวเองครับถ้าคุณไม่มีนะ เรียบร้อยครับเพราะว่า นักวิเคราะห์ไม่มีทางที่จะทำนายถูกทุกครั้งครับ ถ้าถูกครึ่งผิดครึ่งผมว่าเจ๋งนะ ฮะ ด้วยเหตุนี้ครับ เราอย่าได้ไปใส่ใจเรื่องการทำนายมากเกินไปนัก ถ้าคุณเป็นนักเทรดนะคุณต้องชัดเจนนะว่าคุณเป็นนักเทรดที่พร้อมที่จะยืนบนลำแข้งตัวเองนะครับ แล้วการ stop มีอะไรบ้างครับ มีอยู่ มันมี ผมแตกประเด็นได้3เรื่องครับคือ exit เนี่ย มันจะเป็นตั้งแต่การตัดขาดทุนครับใช่ไหม exit เพราะว่า คุณเลือกหุ้นผิดตัวครับ คุณ exit เพราะว่าคุณต้องการ take profit ครับเนี่ยมี2จุดใช่ไหมสำหรับเราใช่ไหมการ exit เนี่ย มีทั้งขายตัดขาดทุนและขายเก็บกำไรครับ take profit นะครับ แต่ ถ้าบอกว่า exit แค่นี้ผมให้ใครก็ทำได้นะ อะไรคือสิ่งที่มันลึกกว่านั้น อะไรคือ detail ที่มันสำคัญกว่านั้น ผมว่านี่สำคัญนะตัวนี้คือ ทุกครั้งที่คุณ exit อะที่คุณจะออกจากตลาดนั้น คุณต้องทำอยู่บนเงื่อนไขของ risk reward ที่ให้ positive expectancy ครับเนี่ยสำคัญตรงนี้ฮะสำคัญมากเลยนะ ผมก็เพิ่งมาตระหนักรู้เอาตอนนี้เองครับตอนที่เขียนหนังสือวินัยนักเทรดนะฮะคือ ทุกคนสามารถขายได้แหละ เพียงแต่ว่าเห็นไหมครับ ถ้าคุณเคยอ่านมาเลยคำที่เซียนหุ้นบอกกันคือว่ามือใหม่มักจะขายเร็วเกินไปใช่ไหมขายหุ้นผู้ชนะไวเกินไปแล้วเก็บหุ้นผู้แพ้เอาไว้รอให้มันกลับคืนมาเนี่ย แสดงว่ามือใหม่คนนั้นนะ ไม่สนใจในเรื่องของ positive expectancy เลย เขาตั้งใจเพียงแค่ว่าอยากชนะเท่านั้น ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือว่าหุ้นผู้แพ้ที่คุณถือนั่นน่ะ มันมักจะเป็นตัวซวย คือมันไม่ยอมขึ้นมาง่ายๆ มันจะลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยครับ จนกระทั่งคุณหมดเนื้อหมดตัวครับ การหมดเนื้อหมดตัวจากการที่คุณมีหุ้น ที่ติดหุ้นขาดทุนหรือคุณติดดอยนั้น ปัญหามันไม่ได้เพียงแค่ว่าคุณมีหุ้นติดดอยนะ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่หุ้นมันลงหนักไปเรื่อย คุณจะรู้สึกว่ามันมีความแบบถูกต้องแล้วที่คุณจะเข้าซื้อหุ้นในตอนนั้นฮะ คือเมื่อคุณขาดทุนมากขึ้น คุณจะอยากซื้อหุ้นเพิ่มครับ เพื่อที่จะถัวเฉลี่ยครับนั่นแหละ หายนะมาแล้วครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่คุณจะขายหุ้นสักตัวหนึ่ง ดูก่อนครับว่า เปอร์เซ็นต์ที่คุณขายเพื่อตัดขาดทุน และเปอร์เซ็นต์ที่คุณขายเพื่อ take profit นั้น มันตั้งอยู่บนระบบเทรดนะฮะ กระบวนการเทรดที่ให้ positive expectancy หรือเปล่านะฮะ ถ้าเราใช้หลักการของคุณฟานทาร์ปนะ แกจะมีคำว่า R multiple ครับ R multiple นะครับ R multiple ก็คือว่ามันเป็นสัดส่วนของการ exit ที่อยู่บนเงื่อนไข risk reward ที่ให้ positive expectancy นะครับ คือ risk มันจะมี R 2 ตัวนะ R แรกครับ R แรกคือ risk ครับ risk คือว่าเปอร์เซ็นต์ stop loss ของคุณครับ เปอร์เซ็นต์ stop loss ของคุณครับทำไปเพื่ออะไรครับ เพื่อปกป้องเงินทุนจากความเลวร้ายหรือจาก จากหุ้นผู้แพ้ครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณซื้อหุ้นแล้วเจอหุ้นที่มันตัวซวย หุ้นที่ไม่ยอมทำให้คุณได้กำไรอ่ะ คุณต้องมี limit กรอบว่าถ้ามันหลุดระดับเนี้ยเสียหายถ้ามันร่วงลงจนถึงระดับเปอร์เซ็นต์เนี้ยคุณต้อง exit ครับ เพื่อที่จะอะไรครับ รักษาเงินต้นนะครับ โดยปกติก็เนี่ยครับประมาณไม่เกิน 10% ครับ ไม่เกิน 10% ไม่เกิน 10% นะไม่เกิน 10%ครับ ต่อมาครับ เป็นค่า R multiple ครับ ก็เป็นระดับที่คุณ take profit ครับ ก็ควรมากกว่า R หลายเท่ายิ่งดีครับ โดยปกตินะ ก็คือจะต้องเป็น 2R ครับ 2R 3R ก็ได้ครับ แล้วแต่คุณครับ จะ 3R 4R 5R ก็ได้ ต้องมากกว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเหมือนกับอันนี้ครับ มันเหมือนกับคุณขายของนะนึกภาพปะระดับที่คุณ take profit นั้น เปอร์เซ็นต์ที่คุณ take profit นั้น ก็เหมือนต้นทุนการทำธุรกิจคุณครับ สมมุตินะคุณซื้อเสื้อผ้ามาขาย เสื้อตัวหนึ่งมาขายเนี่ย ทุนคุณ 50 บาท นั่นแหละครับ ต้นทุนเสื้อผ้าที่คุณซื้อจากร้านขายส่งมา 50 บาท ถ้าคุณอยากได้กำไรมันคุณต้องขายเท่าไหร่ครับ 60 บาทใช่ไหม70 บาท 80 บาท 100 บาทได้ยิ่งดีครับ 200 บาทได้ยิ่งเจ๋งเลยครับนะฮะบริบทของการเทรดก็เหมือนกันครับ risk ก็คือต้นทุนคุณครับที่คุณเอามาที่คุณซื้อจากหุ้นตัวหนึ่งนี่เป็นต้นทุนการเทรดคุณ ถ้าคุณอยากมีผลประกอบการอยากได้กำไรจากการเทรดตัวนั้น คุณต้อง take profit ที่ระดับ ราคาสูงกว่าต้นทุนคุณครับ ยิ่งมากยิ่งดีครับทำไมยิ่งมากยิ่งดี เพราะว่าในกระบวนการเทรดนั้นใน 10 ครั้งของการเทรดนั้น อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือว่า ระดับมหาเทพอย่างปีเตอร์ลินบอกว่าในธุรกิจเนี้ยถ้าคุณเจ๋งจริงนะ คุณจะชนะเพียงแค่ 6 ครั้งใน 10 ครั้งครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า คุณต้องเจอกับหุ้นตัวหลอกเนี่ย สลับกันเลยนะครับ เหมือนกับคุณโยนหัวก้อยเลย ด้วยเหตุที่คุณต้องเจอหุ้นตัวหลอกกับตัวจริงกำไรขาดทุนสลับกันเนี่ยทำไงจะอยู่รอดได้ครับ คุณต้องมีการ take profit ที่ระดับเปอร์เซ็นต์สูงกว่าตัดขาดทุนให้มากครับ แล้วก็จะมาย้ำที่ระดับนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมครับ โดยปกตินะ win rate เราสมมุติว่า 50-50 นะครับ ชนะครึ่งชนะครั้งแพ้ครั้งสลับกันเนี่ยทำไงอยู่รอดได้ครับ ถ้าคุณซื้อมา 50 ขาย 50 เท่าทุนครับ เห็นไหมครับ1ต่อ1ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณซื้อมา 50 ต้นทุนก็ 50 บาท แต่คุณขายที่ระดับมากกว่า 50 บาท 60 บาท 70 บาทเนี่ยคุณกำไรครับ คุณอยู่รอดได้นี่ฮะนี่เป็นหลักการง่ายๆเลยของการ exit ที่ ที่ผมได้มาจาก คำคมของคุณฟานทาบนะครับ ก็ หวังใจว่าน่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับท่านในการเอาไปปรับใช้การเทรดจริงฮะจริงๆนะผมบอกคุณตรงเลยนะว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำนายตลาด ว่ามันจะไปไหนมันไปไหนไปไหนมันถึงไหนถึงไหนไม่จำเป็นครับ ปล่อยหน้าที่ทำนายตลาดเป็นของกูรูไปครับ คุณเป็นนักเทรด คุณ ใช้เวลาทั้งหมด ทำการบ้านครับ คัดหุ้นที่มีศักยภาพ ในการวิ่ง วิ่งขึ้นแล้วกันถ้าเป็นสายซื้อเราส่วนใหญ่จะเป็นสายซื้อนะสาย long อ่ะ หุ้นที่มีศักยภาพวิ่งขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น indicator อะไรก็ตามที่คุณ ได้ความรู้มาเราไปใช้ครับไม่ว่าจะเป็น price pattern ก็ตามครับ ซื้อตามนั้นฮะ ซื้อแล้วก็ กำหนดระดับตัดขาดทุนและก็ระดับ take profit ของคุณเอาไว้ ให้เป็นสัดส่วนที่สอดคล้องกับ R multiple ที่ว่าไปเมื่อกี้ครับรับรองว่า ผลการเทรดคุณจะดีขึ้น ในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและจะดีขึ้นไปเรื่อยถ้าคุณมี ระบบที่มัน รัดกุมมากขึ้นแล้วก็ความเสี่ยงน้อยลงไปเลยครับเท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ